กะว่าจะขุดไปถึงไหนนะ่คะจะขุดไปถึงไหนดัดัจะขุดไปถึงไหนเนี่ยฮะ ฮ้าดังจะพูดไปถึงไหนเนี่ยฮะจะเอาให้ไล่มันเขาพังเลยใช่ไหมเจอหรือยังล่ะหนูอะะเจอหรือยังล่ะหนูไปกลับยังกลับยังดูหน้าดีดำ ด,ะะด,ำททำดำดำไหนดูหน้าสิยุ่งยุ่งยุ่งกำลังยุ่งอยู่กำลังยุ่งอยู่ดูหลุมดูขนาดของหลุมอยู่ที่ลึกไปถึงไหนแล้ว